วอาทิตย์หน้า
ปิ่นภักดิ์เหรอจ๊ะอ๋อ
ใช่จ้าเป็นไงบ้างคะ
ใจหาย จริงๆเหมือน ตอนถ่ายทำเรารู้สึกว่ามันยาวนานมากๆกับการถ่ายทำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่พอฉายจริงคือ อี พี สิบหก แล้วก็ จริงๆก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมที่จะได้ให้ทุกคนเห็นในทุกๆ อี พี ที่เกิดขึ้น อี พี สุดท้ายแล้วก็เป็น อี พี ที่ full option เลยค่ะ เต็ม steam มากๆ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นว่า อี พี สิบหก แล้วยังไม่หยุดร้องไห้กันเลย
อ่า
<laughs> ก็ หวังว่าจะเป็นน้ำตาสุดท้ายละกัน หวังว่าให้คุณปิ่นกับอนินเขาสมหวังกันสักทีค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาสองคนใน อี พี สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ
มันจะเข้มข้นขนาดไหน อี พี สุดท้าย
เข้มข้นสุด
อ่ามันจะมาครบรสเลยไหมคะพี่ฟิล์ม
ๆมันมันครบครบรสค่ะ ใน อี พี สุดท้ายก็มีทั้งหวานซึ้งมีความสุขแล้วก็เป็นตอนจบที่หนูคิดว่า ทุกคนน่าจะ happy ไปกับเขาแหละ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายก็ happy มากๆค่ะ
อืมเรียกว่าแบบนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่น้ำตาเลยไหมคะเพราะร้องไห้ทุก อี พีเลย
ว้าย จริงๆก็ ก็หืม หนูว่าความรู้สึกของคุณปิ่นเขาคง อยากระบายสิ่งที่อยู่ในใจค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าเจ้าน้ำตาอยู่เหมือนกัน ก็จริงๆฟรีนก็เป็นกำลังใจให้เขาทุก อี พี แหละ ก็แอบแบบ <laughs> คุณปิ่นมีความสุขสักทีสิคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็แฟนๆน่าจะ น่าจะอยากเห็นฟรีนในบทดราม่าเยอะๆ แต่ว่าก็ไม่อยากเห็นน้ำตา ก็เห็นอยู่แต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยอีกนิดเดียวค่ะ
อืมเรียกว่าหายเหนื่อยเลยไหมคะพี่ฟรีนเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าตั้งแต่ อี พี แรกถึง อี พี สุดท้ายเรตติ้งก็ยังคือแบบกระแสได้ตอบรับแบบดีเรื่อยๆขึ้นทุกทีเลย
ว้าวหายหายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะ ตั้งแต่ อี พี แรกแล้วจนถึง อี พี สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปดู อี พี สุดท้ายพร้อมกันวันที่ สิบเจ็ด นี้ก็ อยากไปกอดกอดแฟนๆ แบบผ่านผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆ จากจาก อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายก็หายเหนื่อยค่ะ หายเหนื่อยตั้งแต่ อี พี แรกออนแล้ว
เรียกว่ามันจะมีโปรเจกต์เนาะ อี พี สุดท้ายอืม
โปรเจกต์
อี พีสุดท้ายเออ
ตอนสุดท้ายกับแฟน
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
แฟนๆอ่า เป็นไงเตรียมความพร้อมขนาดไหนแล้ว
ก็ มีมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้แฟนๆเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรค่ะ
อ่าหรือว่าจะ
ชอบแน่นอน
เออหรือว่าจะเล่นซีนในปิ่นภักดิ์ที่นั่นหรือเปล่า
ก็ เอ้
เออเออยังไง
ย
เลิกลักแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil ก็ต้องไปรอเจอกันวันที่สิบเจ็ดค่ะ
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
อ่า
ๆอ่ะ อี พี สุดท้ายมันจะหวานในดีกรีขนาดไหนเพราะก่อนหน้านี้มันก็หวานมาได้เรื่องอยู่นะ หรือว่าคุณจะมาหวานข้างหน้ stage show ให้มากกว่า
เอาจริงๆมันก็ก่อนที่มันจะหวานมันก็ต้องลองกินขมดูก่อน
แต่มันขมหนักมาแล้วนะ
เดี๋ยวก็รู้
ยังอีกเหรอเราจะเราจะมี
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงสุดท้ายละอีก <laughs> สุดท้ายละค่ะ
เออมันต้องขมก่อนหวานเหรอ
ก็มันเป็น มันเป็น last boss จริงๆ อี พี สุดท้ายที่ต้องไปสู้กันก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ เป็นกำลังใจให้เขาเถอะน่าจะน่าจะเป็นตอนจบที่ทุกคนใฝ่ฝันแล้วค่ะ
อืมแต่ว่าหลายคนก็ยังบอกว่าขนาดคุณปิ่นบอกว่าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความเป็นแม่เสือสาวอยู่นะหันไปถามว่าอืมสอบสวนสอบสวน
อ๋อเป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นสัตว์
ท่านหญิงอยู่ เออ
เออ
มันจะ
ก็ก็ตาม character ว่าแบบเขาก็เป็นคนแบบแอบหึงเล็กๆพอพอได้ความ ก็ก็แอบถามนิดนึงก็น่ารักไหมล่ะหนูชอบนะซีนนั้นอะเนาะน่ารักน่ารักน่ารัก
เรียกได้ว่าเป็นพี่ฟรีนหรือเปล่า
เป็นคุณปีน
อ๋อ
หยิกหลังเลย
เออ ยิกใจยิกยิกหลังแล้วนะ
หลอกเล่นค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นแบบไอดอลแฟกก็ประกาศโปรเจกต์ใหม่ของปีหน้ามาแล้ว
อือหือใช่
ฟรีนเบคก็ยืนหนึ่งเหมือนเดิม
ยืนหนึ่งเหรอ
ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
<laughs> ยืนคนเดียว
ป้าสิเราต้องยืนกับน้องเบคสิเออ
อ๋อ โอเค
เป็นไงรอบนี้เหมือนพลิกอีกแล้วนะ
เอาจริงๆเหมือน เหมือนพวกหนูไม่เคยได้ทำอะไรง่ายๆกันเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าที่เรื่องเรื่องที่จะต้องไปถ่ายต่อไปก็ดู เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรไปเลยเป็นนักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องกระดูกไปเลยก็รู้สึกอีกหนึ่ง character ที่ก็ท้าทายทั้งทั้งฟรีนแล้วก็ทั้งเบคเลยค่ะวันนั้นก็ได้คุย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 กันเล็กน้อยไปแล้วบ้างถึง
เรียกว่าแบบนี้มันต้องทำการบ้านทุกครั้งเลยไหมคะเพราะว่าแต่ละซีรีส์ที่ฟรีนบอกคือมันยากขึ้นทุกครั้ง
โอ้ ทำทุกอันค่ะเท่าที่จะทำได้เลยเพราะว่า แต่ละซีนแต่ละ character หรือว่าแต่ละบทที่เราได้รับก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมามีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
เรียกได้ว่าส่วนใหญ่บทบาทที่ฟรีนได้รับมันจะห่างไกลจากตัวฟรีนมากเลย
ก็จริง
เรื่องล่าสุดที่กำลังจะเนี่ยก็ไกลมากเลยนะ
ก็ไกลจริงล่าสุดล่าสุดต้องต้องไปมีไซไฟมีอะไรแล้วก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่คุยกันล่าสุดนอกจากจะต้องศึกษาเรื่องกระดูกแล้วก็เดี๋ยวมี เดี๋ยวน่าจะต้องประกาศ line up อีกทีก็น่าจะได้เห็นว่าทำอะไรกันบ้างในเรื่องนั้น
แล้วตัวเราได้แบบมีแบบเอ้ยไปดูไปอ่านอะไรแบบเกินๆละ
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะตอนนี้อ่านทรีทเมนต์ย่อแล้วก็อ่านตัวเออเขาเรียกว่าอะไรเนื้อย่อแต่ละตอนเนื้อเนื้อเรื่องย่อแต่ละตอนแล้วก็ศึกษาเรื่องเอ่อกระดูกเรื่อง ศาสตร์ที่เราจะต้องเป็นด็อกเตอร์ในนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มปวดหัวแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เคาะบทเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะยังไม่เสร็จ
อยู่ในขั้นตอนการเสร็จ
อยู่ใช่ใช่หนูว่าอยู่ในขั้นตอนการแบบ ทำบทด้วยแล้วก็เตรียม production ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ production ยิ่งใหญ่มาก <laughs> แล้วก็รวมถึง ซี จี ด้วยอะไรด้วยที่เราต้องเจอ
เรียกได้ว่าเราจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมจาก
เยอะเลย หนูต้องเป็นด็อกเตอร์ความรู้ต้องแน่น แล้วก็วิจัยนู่นนี่นั่นสืบสวนสอบสวนอีก
เออ
แล้วก็ต้องตัวตัวด็อกเตอร์พิญญาเองอ่ะเขาต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่อสู้กับอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะก็ต้องอาจจะต้องไปบู๊ไป action กันแล้ว
แล้วรอบนี้จะมีบู๊อีกเหรอ
นิดหน่อยมั้ง
อยากไหมชอบไหมชอบอะไรแบบนี้
ไม่ชอบ อยากอยู่เฉย
เออเมื่อไหร่ฟรีนจะได้แบบได้บทแบบ comedy แบบเวลาที่แบบตัวฟรีนบ้างเคยถามแบบทางค่ายไหมแบบว่า
ๆนั่นน่ะสิหนูหนูก็อยากรู้อย่างนั้นแต่ว่า
ให้หนูแบบเป็นตลกบ้างได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายินดีทุกโอกาสที่เกิดขึ้นเราทำได้เราเก่งมากเรามั่นใจเย้เย้
เออ เออเพราะว่าสวยยืนหนึ่งอ่าเดี๋ยวฝากให้แฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจกับปิ่นภักดิ์ อี พี สุดท้าย
ได้เลยก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจเอ่อปิ่นภักดิ์นะคะ อี พี สุดท้าย อี พี สิบหก แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณปิ่นอนิลแล้วก็ทุกๆตัวละครเลยแล้วก็มาส่งเขากลับสู่นิยายพร้อมกันนะคะ
อ่าฝากไรเดอร์ด้วย
อ่าไรเดอร์สำคัญมากเพราะว่า
เพราะว่าจบปิ่นภักดิ์ก็ไปไรเดอร์ต่อเลย่
น้องฟิน ใช ก็ใกล้แล้วค่ะวันที่สิบธันวาคมนี้ก็เจอกันในโรงภาพยนตร์นะคะกลมกล่อมมากๆก็มีทั้งสยองมีทั้งขำมีทั้งโรแมนติกมี comedy มีมีความซึ้งเล็กๆอยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆก็ฝากด้วยนะคะฝากน้องพายด้วยค่ะ
ชวนใครมีเวลาว่างไหมนะคะ
ใครว่างไปด้วยค่ะใครไม่ว่างก็ต้องไปค่ะจ้ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีตรงนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ